เขาโดดลงไปแล้วอ้าย ชโรน นายนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ฉันยังไม่เคยเห็นใครใจกล้าต่อหน้าพ่อฉันเลยสักคน การประลองความเป็นนักรบดาบคราวก่อนก็เหมือนกัน นายไม่กลัวเลยหรือยังไง เมื่อ1 ปีก่อนในห้องของไรอันที่คฤหาสน์ของตระกูลโอเจน เรื่องนั้นนะเหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อ่านเจอในหนังสือมานะ แถมตัวนั้นนายก็ให้สัจจะอัศวินด้วย ความกลัวนั้นมาจากจินตนาการ จินตนาการที่ว่าฉันอาจจะไม่รอดในสถานการณ์ตอนนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้านายกระโจนจากหน้าผา นายจะไม่ได้เผชิญความตายจนกว่านายจะร่วงถึงพื้นดิน นั่นแหละคือเหตุผล ที่ทำไมนายถึงควรอยู่กับปัจจุบันมากกว่านั่งจินตนาการว่าอนาคตจะเป็นยังไง ถ้านายทำแบบนั้นได้ นายก็จะมองเห็นทางออก เชโรน นี่นายโง่หรือไงฮะ อะโง่หรือ ถ้ากระโจนจากหน้าผานายก็ตายสิ นายอาจจะตายได้เลยนะ พูดเรื่องบ้าอะไรของนายเนี่ย เปล่าฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คิดดูดีๆสิ จังหวะที่กระโจนไปนั่นแหละ นายได้ตายแน่ ฮะ เออ อะ เมื่อกี้เขาก็โดดลงไปแล้ว เอเรียนเชโรน ห่างออกไป2 เมตร ผ่านไปแล้ว40 วินาที ย่า เฮ้ย ต้องมีสติไว้ ถ้า Spirit Zone พังทลายเมื่อไรเราจบเฮแน่ เฮ้ย ย่า ฮะ อะไรวะเนี่ย เจ้านั่นมันกระโดดตอนไหนถึงนำพวกเราไปทุกคนหมดเลยเนี่ย อ๋อ เริ่มแล้วล่ะ สู้เขา อาจดูเหมือนเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวแต่ว่า เมื่อกี้นายเห็นใช่ไหม เห็นสิไอเด็กใหม่นั่นโดดลงไปเมื่อกี้เลยละคลาส5เอมี่ เธอบอกว่าชารอนใช้เวทมนต์ครั้งแรกไม่ใช่เหรอ ฮะ เขาออกตัวช้า แต่ก็ยังกู้สถานการณ์ได้อยู่ ถ้าชารอนเคลื่อนไหวแบบนี้ต่อไปได้ เขาต้องเป็นที่หนึ่งได้แน่ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ทีมฉันมันทำบ้าอะไรอยู่กันวะ นี่ขนาดฉันทำเต็มที่แล้ว แต่ใจเวรนั่นก็ยังนำหน้าฉันอยู่ โอ้ อาแลงมาเรีย เมื่อก่อน เธอยังพอมีความสามารถอยู่บ้าง มาเรียทำไมพักนี้เกรดเธอถึงได้ร่วงจังเลยล่ะ พวกน้องนักเรียนคนอื่นใจร้ายกับหนูมากเลย หนูเลยทนไม่ไหวแล้วค่ะ ได้ข่าวว่าพวกเด็กนักเรียนในคลาสเธอเองก็จะเอาจริงจังกันมาก พวกเด็กคนอื่นๆยังทนไหวและพัฒนาตัวเองฝีมือได้ ถ้าเรื่องแค่นั้นเธอยังรับมือไม่ได้แล้วเธอจะมาเป็นนักเวทได้ยังไงล่ะ ดังนั้นเธอก็เลยได้อยู่คลาส7อยู่ร่วม6 ปี ฉันเกลียดการแข่งขัน แต่ฉันเกลียดการโดนรังแกมากกว่า ฉันจะปล่อยให้มาร์คเลื่อนคลาสไม่ได้เด็ดขาด ในช่วงสุดท้ายของรอบ3นักเรียนเข้าร่วมการทดสอบถูกแบ่งออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มหน้าสด เป็นคนอยู่กลุ่มของมาร์คและเชโรน กลุ่มตรงกลางจะตามหลังมาห่างออกไปราว3 เมตร และต่อจากกลุ่มนี้คือกลุ่มสุดท้ายที่ใช้เวทมนต์ก่อนเพื่อนเพราะกลัว บ้าจริง ขนาดใช้เวทมนต์เหาะเหินยังใช้ไม่ได้เลย แล้วถ้าล่วงลงไปจะไม่ตายใช่ไหมนี่ ฮัชชี่ เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย ผมขอยกเลิกทดสอบครับ อย่างที่คิดไว้จริงๆ พวกเด็กนักเรียนที่ไม่สามารถเอาชนะความกลัวได้จะร่วงลงไปก่อนเพื่อน เวลส์สอบตกที่ระยะ 45 เมตร YR สอบตกที่ระยะ 58 เมตร ทัศสอบตกที่ระยะ 83 เมตร ทีสอบตกที่ระยะ 92 เมตร ว้าย อะอุปกรณ์ safety อยู่ไหนเนี่ย นี่ฉันต้องร่วงลงไปลึกแค่ไหนวะ อ้าย อะไรเนี่ย โหดร้ายชะมัดเลย พวกเขาน่าจะบอกเราสักหน่อยว่าเรื่องมันน่าจะเป็นแบบนี้ ของขวัญพิเศษสำหรับเด็กคลาสล่างจ้า ทุกคนในกลุ่มสุดท้ายสอบตกกันหมด ระยะ 200 เมตร หนูไปไกลกว่านี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ครูครับช่วยด้วยกรี๊ด กลุ่มกลางตรงกลางก็สอบตกกันหลายคน เฮ้ย ไอ้พวกโง่เอ้ย จะลองตั้งแต่แรกทำไม ยังไงพวกมันก็สอบตกอยู่ดี ปัญหาก็คือ ป้าชิป ฉันเข้าใจถูกแล้วจริงๆด้วย ระยะห่างระหว่างเราสองคนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แถมมันยังดูมีเหนื่อยเลยสักนิด เป็นไปได้ยังไง ตอนเริ่มสอบดูทรงเหมือนเจ้านั่นมันไม่รอดแล้วแท้ๆ บ้าชิป นี่มันอะไรวะเนี่ย ชารอนเก่งจริงๆ แถมยังใช้ composition ซ้ำเรื่อยๆได้ การเคลื่อนไหวของเขาสม่ำเสมออย่างกับเครื่องจักรเลย การ composition น่ะ การเปลี่ยนตนเองให้เป็นวัตถุเพื่อทำให้จิตสงบและสร้างความคงที่ แต่ในทางตรงกันข้ามการเคลื่อนไหวของมาร์กกลับไร้ความเสถียรอย่างเห็นได้ชัด เขาเก่งกว่าเพื่อนร่วมคลาสก็จริง แต่เขาคงรีบร้อนมากเกินไป ยอดเยี่ยมมากคูเทราที่ใช้การรับรู้ข้ามช่องสัมผัสตรวจจับได้จากที่ไกลๆแบบนั้นน่าประทับใจจริงๆ ฮ่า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  มีพรสวรรค์งั้นหรือ ชารอนใช้การ computation อยู่เดี๋ยวนี้สุดยอดไปเลยแฮะ เขาไปเรียน skill ขั้นสูงมาจากไหนกัน การเรียนรู้ของเขาเองยังไงล่ะ ปกติแล้วพวกนักเวทจะเรียนรู้วิธีเปลี่ยนจากจิตใต้สำนึก เป็นการใช้สติสัมปชัญญะ แต่ชารอนไม่ทำแบบนั้น เล่นเอาฉันสงสัยเลยว่าหมอนั่นกำลังควบคุมจิตใต้สำนึกดั้งเดิมเองหรอ นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่จะเรียนรู้ได้เองสักหน่อย ใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว อ้ายลงมือเลย เฮ้ ตอนนี้เนี่ยนะ มันจะโจ่งแจ้งกันไปหรือเปล่า บ้าเอ้ย ถ้าลองใช้พลังจิตที่เหลืออยู่ทั้งหมด ฉันอาจจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เฮ้ย ฮะ เสียงแบบนั้น มีคนกำลังเปลี่ยนวิถีทาง ฮะ ฮะ ฮึ อะไรเนี่ย ฮะ โทษทีนะ อนาคตของฉันขึ้นอยู่กับเรื่องนี้ เราร่วงลงไปพร้อมกันเถอะ นี่เขาคิดจะพุ่งมาหาเราหรือ เอ๋ เขาหลบได้งั้นเหรอ สวยแล้ว เพราะช่วงนี้เราฝึกหนักไปหรือเปล่านะ ร่างกายถึงรู้สึกหนักอึ้งไปหมด เราจะเป็นลมตอนนี้ไม่ได้ โฟกัส ฮิ อ๋อ ไอ้สารเลวนั่น การเคลื่อนไหวของเขาแปลกไปหรือเปล่า ทิศทางมันเริ่มแปลกๆหรือเปล่านะ คลาส5เกือบจะชนคนข้างหน้านั่นซะแล้วล่ะ เพราะเขามีจุดประสงค์ยังไงล่ะ เอ๋ แล้วนายรู้ได้ยังไงอ่ะ แล้วจะอยากให้เกิดอุบัติเหตุการณ์แบบนั้นเพื่ออะไร อิรุกิ ขอโทษนะคะ คนนี้ที่แรกแอดนึกว่าเป็นพระเอกในอนาคต คนแรกพยายามจะเคลื่อนการเคลื่อนไหวส่วนอีกคนหนึ่งก็พยายามจะโจมตี เป็นกลวิธีที่วางได้ดีสำหรับการ teleport และการเคลื่อนที่ข้ามผ่านอากาศ ถ้าเด็กใหม่นั่นหยุดการโจมตีนี้ไม่ได้แล้วก็ซวยแน่ แต่ถ้าเป็นฉันแล้วก็แค่นี้สบายหรือ <laughs> แม่งขี้โม้อีกแล้ววะ แต่ก็อย่างที่อิริกิพูดแล้วนะ ไม่มีทางที่อาจารย์จะดูไม่ออกหรอก คงจะมีแผนอะไรอยู่สินะ <laughs> ถึงแล้วโว้ย ฉันจะถึงเป็นคนแรก เชิญอิจฉากันได้เลย ไอ้พวกเพื่อนร่วมชั้นหน้าโง่และพวกคลาส6ที่จะต้องกลายมาเป็นรุ่นน้องของฉัน ดูซะให้เต็มตา ถึงความอัจฉริยะของฉัน <laughs> ป่านนี้มาร์คคงใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วแน่ๆ ถ้าเราอยากจะชนะต้องรีบแซงเขาขึ้นให้ได้ แต่ถ้าเราฝืนเพิ่มระยะ teleport อาจทำให้เราฝึกมาทั้งหมดหมดพลังพังลงได้ ถ้างั้นเราต้องเพิ่มความเร็วขึ้น ต้องให้ความเร็วกว่ามาร์คสักครึ่งก็ยังดี ย่า ว้าว ชิโรนตามมาทันด้วย ตอนนี้เหลือแค่2 คนแล้ว เร็วกว่านี้อีกมาร์ค ร่างกายของเขายังไม่สมบูรณ์ เขาคงใช้เวทมนต์ตรงนี้ไม่ได้แน่ ให้ฉันดูด้วยสิ ฮะ เอ๊ะ นั่นมัน ฮะ อะไรนะ นั่นมันอะไร อึก เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ไหวแบบนี้ตายแน่ คำเตือน คำเตือน กลไกของสะพานเริ่มทำงาน ฮะ เลเวล10 เลเวล10ฮะ เฮ้อ นี่มันบ้าอะไรวะ หมายความว่ายังไงเลเวล10อาจารย์เท็ด ฉันจะไปห้องควบคุมก่อน อาจารย์ใหญ่คะ เราต้องหยุดการทดสอบก่อน แต่นี่เป็นการทดสอบเพื่อเลื่อนขั้นถึง2คลาสเลยนะ ถ้าหยุดไปกลางคันครอบครัวทางฝั่งนักเรียนต้องร้องเรียนกันหนักแน่ เอายังไงดีคะ ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ ส่งสัญญาณให้หยุดการสอบเดี๋ยวนี้ การสอบจบลงแล้ว ส่งสัญญาณเหลืองการสอบถูกยกเลิกอย่างนั้นหรือ เอาจริงดิ เป็นเรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องนี้แบบนี้ แบรด นี่นายดื่มจนเมาพับอีกแล้วใช่ไหม ย้ำไปต้องกี่รอบว่าการสอบคราวนี้มันสำคัญมากนะ รอบนี้นายได้โดนดีแน่ ฮะ ล็อกงั้นหรือ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ข้อผิดพลาดเลยนะ เอ๋ มีคนอยู่ที่หน้าประตู แกเป็นใครเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ถ้ายังไม่เปิดฉันจะระเบิดแกไปพร้อมกับประตูนี่ซะ ช่วยทำอย่างนั้นทีเถอะค่ะ คนอย่างฉันตายไปก็คงไม่มีใครสนใจอยู่ดี เอ๊ะ เสียงนี้มัน นี่เธอ มาเรียงั้นหรือ นี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป เปิดประตูเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่สถานที่ที่จะจบด้วยการลงโทษแค่เล็กน้อยเท่านั้นหรอกนะ ไม่ มันจบแล้วค่ะ ถ้ามาร์คผ่านการทดสอบนี้ได้ ชีวิตฉันต้องเหมือนได้ลงนรกอีกแน่ๆ แต่ถ้าตายไปเลยตอนนี้ มันก็จะต่างอะไรกันล่ะ ว่าไงนะ ก็แค่ ตายไปซะตอนนี้เลย ฮะ เฮ้อ เข้าใจแล้วอยากทำอะไรก็แล้วแต่เธอเถอะ อาจารย์ใหญ่ชิรอนกับมาร์คเขากำลังเข้าไปในเขาวงกตแล้ว ไม่นะ นี่มัน เรื่องใหญ่แล้ว ถ้าไม่อยากเปิดก็ไม่ต้องเปิด เพราะตอนนี้มันไม่สำคัญอะไรแล้ว ยินดีด้วยนะ การสอบหยุดลงตามที่เธอต้องการแล้ว การสอบจบลงแล้วงั้นรู้เวนเอ้ย ฉันจะชนะอยู่แล้วจะแท้ ยังไงฉันก็ต้องชนะจะถอยไม่ได้แล้ว โอกาสที่จะกำจัดไอเวนนี่ได้ก็มีแค่ตอนนี้เท่านั้น เฮ้ย ทำไมเจ้าพวกนั้นยังมาหยุดกันอีก ยิงในศักดิ์ศรีกันหรือไง ต้องไปหยุดพวกเขาเดี๋ยวนี้มันอันตรายเกินไปศาสตราจารย์เท็ดมัวทำอะไรอยู่เนี่ย อาจารย์ใหญ่คะ อุตส่าห์คิดว่าเขาจะแตกต่างไปสักหน่อย ถ้าขืนตัดสินใจเพราะสิ้นคิดเพราะถูกความโลภเข้าครอบงำแล้วก็ จะไม่มีทางเจอหนทางสู่อนาคตได้หรอกนะ กรีดพวกเราจะทำยังไงดีคะ จะให้อยู่เฉยๆแบบนี้เหรอ เอมี่ ไอ้พวกงี่เง่าเอ้ย คนที่ข้ามไปกับดักนิดไปได้ก็มีแค่พวกเลเวล10เท่านั้นนะ กับดักมันตามมาเร็วเกินไป แค่หลบกับดักแรกก็จะไม่ทันอยู่แล้ว แต่ต้องหลีกกับดักที่สองอีก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพลังจิตของเราไม่เหลือแน่ ยังไงก็ต้องถูกกำจัดทั้งคู่อยู่ดี เพราะงั้นใครเป็นถึงก่อนก็คือผู้ชนะ ถ้าทำให้พวกอาจารย์ประทับใจก็อาจจะได้รับการยอมรับก็ได้ เป็นไงล่ะเทคนิคของฉัน เชิญอยู่แค่ที่สองไปทั้งชีวิตแกเถอะ อ่ะไม่นะ คำเตือนระดับที่10การแข่งขันมันมีเพื่ออะไรกันแน่คะ คอยทำให้อีกฝ่ายดูด้อยและผลักเขาให้ล้มลง จนกว่าตัวเองจะยืนอยู่บนจุดสูงสุด นี่แหละเหรอคะการแข่งขันที่โรงเรียนต้องการ เธอเข้าใจผิดแล้วมาเรีย เลิกเสแสร้งได้แล้วค่ะ คนที่เป็นอัจฉริยะอย่างอาจารย์จะไปรู้เรื่องอะไร คนที่ทำตามที่คุณบอกทุกอย่างคุณบอกให้ฉันอดทนฉันก็อดทน แต่ยังไปเป็นไงคะโรงเรียนก็ยอมรับแต่คนที่มีความสามารถเท่านั้นนี่ สำหรับนักเรียนธรรมดาธรรมดาอย่างฉัน <laughs> ฉันไม่รู้นะว่าเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าแต่ฉันน่ะจบมาจากโรงเรียนนี้ ตอนที่ฉันอยู่คลาส ใกล้จบตอนนั้นเธอเพิ่งจะเริ่มเข้ามาเป็นเด็กใหม่ฮะคะ คุณจำได้ไหมคุณจำได้ด้วยเหรอคะ ก็นะ เธอเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอัจฉริยะที่ชื่อแท็ดหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยเลยค่ะ ฉันน่ะได้ที่โหลตลอดเลยล่ะแถมยังซ้ำอยู่คลาส5ตั้ง5 ปีแน่ ทีนี้ตัวฉันก็เริ่มจะโกรธเพื่อนตัวเองและทิ้งห่างไปเรื่อยๆก็เลยมีปากเสียงกัน เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะก็ตอนนี้ศาสตราจารย์นะ <laughs> สุดท้ายก็ถูกอาจารย์ใหญ่จับได้แล้วโดนดุด้วยละ หาอะไรวะก็มันเริ่มก่อนนี่ เด็กโง่นี่ทำไมนายถึงได้คิดเยอะขนาดนี้ ปกติคุณก็ไม่เคยมาสนใจเด็กแบบผมอยู่แล้วนี่ แล้วทำไมอยู่ดีๆ นายรู้ไหมว่าสิ่งที่นักเวทควรทำคืออะไร ลองเปรียบเทียบกับตัวเองกับคนอื่นดูหรือยัง ฮะก็นึกว่าจะพูดอะไรที่แท้ก็แค่มาบ่น นักเวทคือคนที่ต้องลบล้างตนเอง โฟกัสแต่ตัวของตัวเองถ้านายทำได้นางก็จะสามารถเข้าถึงการลบล้างตัวเองได้ยังไงล่ะ ถ้านายมัวแต่วิ่งไปข้างหน้าโดยแต่เอามองคนข้างๆแล้วก็ สุดท้ายนายก็จะหลงทางเอาซะเอง เอ๋ สิ่งกีดขวางหรือ ฮะ เราไม่ควรมาทางนี้ นี่ฉัน จะตายไปทั้งๆแบบนี้อย่างนั้นหรือ ช่วยฉันด้วย ไม่นะมาร์คอ้าย สุดยอด ช่วยได้ ชิโรนช่วยมาร์กไว้เลย คลาสเสร็จ นี่เป็นการทดสอบนะทำไมถึงได้เข้าไปช่วยคู่ต่อสู้ล่ะ ใหญ่โง่นี่ชัยชนะสำคัญจนปล่อยให้มีคนตายได้หรือยังไง ตอนนี้ เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นหรอกนะ นี่เขาเคลื่อนไหวแบบนั้นได้ยังไง อ้าช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย อยู่เฉยๆสิครับ ผมกำลังใช้สมาธิอยู่ กับดักพวกนี้เป็นเหมือนภาพลวงตา ต้องวิเคราะห์รูปแบบของกับดักระยะไกล เพื่อจะได้เตรียมหนีได้ ก่อนอื่นต้องรีบขึ้นไปก่อน กับดักมันตามพวกเขาไป แบบนี้ก็ teleport ขึ้นข้างบนไม่ได้แล้วหลบแล้ว แบบนี้ก็เพิ่มระยะไม่ได้แล้ว เราควรทำยังไงต่อดี ใช่ นี่แหละ เราต้องถอยกลับไปฮึถูกต้อง อุ๊ยตกใจ การก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่คำตอบเสมอไปหรอกนะน้องชาย บางครั้งการถอยกลับก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน แค่เดือนเดียวเนี่ยนะ นี่เขาฝึกด้วยตัวคนเดียวจริงดิ นี่ฉันคิดมาตลอดเลยนะว่าเขาใช้เส้นเข้ามาไม่ใช่เพราะความสามารถนะ หรือว่าเราเข้าใจผิดกันงั้นเหรอ สู้เขานะ สู้เขา สู้เขาข้างหน้าอันตรายหลบเร็วไอ้หนุ่ม ชิโรนเขา ใช่ เหตุผลที่เขาฝึกฝนมาหนักขนาดนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาแค่อยากจะทำให้ดีในการทดสอบหรอกนะ สุดท้ายแล้วการพัฒนาก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ผู้ชายคนนี้นะก็แค่อยากจะเป็นนักเวทที่สุดยอดเท่านั้นแหละ การแข่งขันก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ช่วยให้เข้าเส้นชัยเร็วขึ้นแค่นั้น ถึงจะช้าก็ไม่เป็นไร เพียงแค่เราข้ามเส้นชัยมาได้แล้ว สุดท้ายทุกๆคนก็จะยอมรับคุณในฐานะนักเวทที่แท้จริงไงล่ะ ตอนนี้มันคงสายไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ฉันจะช่วยเธอเองเพราะงั้น เธอทำไมเธอไม่ลองรวบรวมความกล้าดูอีกสักครั้งล่ะ ดำเนินการสอบต่อไป ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง